วเอาแล้วตอบครูชื่นใจถ้าเป็นนักเรียนเป็นผู้บริหาร พนักงานมีเหตุใช่ไหมคะบกพร่องทางการได้ยินตอบข้อ ตะโกนมาดังๆตะโกนดังๆตะโกนแบบสุดฤทธิ์สุดเจตตอบข้อ ใครตอบหนึ่งยกมือ ครูวัดเอาเอามือลงใครตอบสองลูกยกมือ ใครตอบสามยกมือ ใครตอบสี่ยกมือขอบพระคุณค่ะนักเรียนขอบพระคุณในความตั้งใจและรักเรียนของนักเรียนทุกคนสี่ตัวเลือกมีคนตอบหมดแต่มีหนึ่งข้อที่ได้คะแนนสูงสุดลูกสูงสุดคือหนึ่งคะแนนที่เหลือได้คะแนนลดหลั่งลงไปข้อได้คะแนนสูงสุดคือข้อ ข้อ ถ้าถูกดีใจแบบปรบมือตีโต๊ะได้เลยนะลูกนะตอบข้อ เฉลยแล้วนะเฉลยแล้วนะเฉลยแล้วนะ ตอบข้อ โอ๊ยตื่นเต้นตื่น ไอ้ไอ้ไอ้ครูเล่นตัวครูได้เล่นตัวเยอะเฉลยข้อนี้เป็นการบ่งบอกว่านักเรียนคิดอย่างมีวิจารณญาณหรือเปล่าเรียกว่า critical thinking คิดหาสาเหตุอย่างแท้จริง